มนุษย์ทุกคนรู้วันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันตาย เรื่องนี้จริงที่สุดครับ ในวันที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ เราอาจจะหลงระเริงกับการมีชีวิต และใช้ชีวิตตามอารมณ์ตามอำเภอใจ แต่เราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ว่าวันไหนที่ความตายมันจะเข้ามาสู่ชีวิตของเรา หรือถ้าไม่มาถึงตัวเรา มันจะมาถึงคนที่เรารักในวันไหนสักวัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าจงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท การใช้ชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณค่าในชีวิตที่เราได้สร้างขึ้นในแต่ละวัน วันนี้เราได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับตัวเราเอง ให้กับคนรอบข้าง หรือสร้างความสุขให้กับตัวเองบ้างหรือเปล่า ความสุขในที่นี้ต้องเป็นความสุขที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้นะครับสังคมวุ่นวายมากๆ มีแต่ปัญหาศีลธรรมมันเสื่อมลง แม้แต่เด็กเล็กนะครับ ก็สามารถฆ่ากันตายโดยไม่รู้สึกผิดอะไร เพื่อนๆครับ เราเกิดมานะฮะ เราได้อยู่ในสภาพของการเป็นคน ซึ่งมีอวัยวะครบ สามสิบสอง ประการถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่หลงระเริง อย่ามัวแต่ใช้ชีวิต โดยคิดว่าตัวเองไม่มีวันตาย สตีฟ จ็อบส์ได้บอกไว้ว่าครับ จงใช้ชีวิตของคุณให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย นั่นคือคติธรรมที่สตีฟ จ็อบส์คนที่สร้าง iPhone ขึ้นมาครับ เขาได้ใช้เตือนตัวเองตลอดเวลา เพราะในครั้งหนึ่งครับ สตีฟ จ็อบส์เคยเป็นมะเร็ง และเขาได้ไปตรวจ โดยที่ตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับ ว่าเขาเป็นมะเร็งได้ยังไง เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้คุณธรรมข้อนี้ฮะ เตือนใจตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนลองใช้คุณธรรมข้อนี้ เตือนใจตัวเอง ว่าวันนี้คือวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คือวันสุดท้าย คุณจะใช้ชีวิตยังไง คุณจะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักบ้าง คุณจะเหลืออะไรทำอะไรไว้ให้กับคนที่คุณรักบ้าง นะครับ ชีวิตเรามันเป็นสิ่งที่สั้นมากๆ จงเริ่มต้นในการที่จะทำสิ่งอะไรก็ได้ครับ ที่จะทำให้มันสร้างคุณค่าให้ผู้คน และยังเหลือตกทอดไปถึงลูกหลาน ถ้าวันนี้เรายังคงทำงานเพื่อเงิน ทำงานประจำ เป็นลูกจ้างคนอื่น คุณจะไม่มีทางได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นลองมาเรียนรู้กับ atomy ครับ atomy เป็นระบบที่เพื่อนๆจะได้สร้างในสิ่งที่คุณจะได้เป็นเจ้าของ และคุณจะได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่คุณสร้าง มันจะกลายเป็น passive income เป็นรายได้ที่หลั่งไหลมาหาเพื่อนๆตลอดชีวิต เพื่อนๆสามารถทักหาผมนะครับ สอบถามฟรี แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น